สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางไพรวรรณ อินใจเอื้อ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล2วัดปราสาททอง จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้เข้ารับการคัดเลือก ครูผู้สอนปฐมวัยดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2566 ขอนำเสนอนวัตกรรมชุดกิจกรรมนิทานสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 สำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูไพรวรรณมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังเรื่อง พี่ปราสาทกับน้องสีทอง เรามาฟังกันเลยนะคะ วันนี้พี่ปราสาทกับน้องสีทองจะมาแนะนำเรื่อง การ ป้องกันโรคโควิด -19 สวัสดีครับ ผมชื่อ พี่ปราสาทกับน้องสีทองครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำเรื่องการป้องกัน โควิด -19 วันนี้นะ เรามาดูกันนะ ข้อที่หนึ่งเลยนะ
ข้อที่หนึ่งอะไร โอ้
โรคโควิด -19 นี้นะลูก มันน่ากลัว เราจะต้องป้องกันนะ อันที่หนึ่ง เราจะต้อง นั่งห่างกันและก็ปิดแมส เราจะต้องปิดแมสนะนั่งห่างกัน ถ้าใครไม่ปิดแมสเชื้อโรคมันจะเข้าไปใน ต่อไปเราจะต้องทำอะไรนะ เราจะต้องล้างมือนะคะ แล้วก็ปิดแมส ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะ และต้องรับประทานอาหารที่ มี ประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ อย่าเด็กๆอย่าลืมนะว่าถ้าเราไม่ป้องกันเราจะเป็นยังไง เราจะต้องทำอะไรคะ ต้องทำอะไรคะ ล้างมือ ใครล้างมือได้ยกมือ เอามือลง วันนี้พี่ปราสาทกับน้องสีทองขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บาย ได้ไหม
มาเรามาล้างมือกันเรามาล้างมือกันให้ถูกวิ หนึ่งหลังมือซ้าย สองหลังมือขวา สามง่ามมือซ้าย สี่ง่ามมือขวา มาเรามาล้างมือกันเรามาล้างมือกันให้ถูกวิธี มาเรามาล้างมือกันเรามาล้างมือกันให้ถูกวิ